เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนกับปู่ทุกคืนโดยไม่เคยร้องไห้ แต่คืนหนึ่งเธอกลับเงียบผิดปกติ และเมื่อแม่เปิดประตูเข้าไปด้วยความสงสัย สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าเปลี่ยนความสัมพันธ์ในครอบครัวไปตลอดกาล ลูกสาวของฉันเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนโยนและมักจะหัวเราะง่ายเสมอ ตั้งแต่เล็กเธอชอบไปนอนกับปู่ในห้องข้างๆ ฉันไม่เคยคิดจะสงสัยอะไร เพราะพ่อของฉันเป็นคนใจดีและรักหลานมาก ทุกคืนฉันจะเห็นทั้งคู่หัวเราะกันเบาๆก่อนปิดประตู บางคืนฉันแอบได้ยินเสียงเล่านิทานเสียงหัวเราะของลูกดังลอดออกมา เสียงนั้นทำให้บ้านดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุข แต่คืนนั้นทุกอย่างต่างออกไป ลูกสาวฉันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงนิทาน มีเพียงเสียงหายใจเบาๆที่ลอดออกมาจากในห้อง ฉันยืนอยู่หน้าประตูใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ไฟในห้องปู่ยังเปิดอยู่ทั้งที่ปกติเขาจะปิดไปนานแล้ว ฉันยกมือขึ้นแตะลูกบิดรู้สึกถึงความเย็นเฉียบของโลหะ ความสงสัยแทรกเข้ามาในใจอย่างช้าๆ ลูกยังไม่นอนเหรอฉันพูดขึ้นเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับจากข้างใน ฉันสูดลมหายใจลึกแล้วค่อยๆหมุนลูกบิดเปิดประตู แสงจากโคมไฟส่องออกมาอ่อนๆ ในห้องมีกลิ่นของน้ำมันยูคาลิปตัสที่ปู่ชอบใช้ เตียงไม้เก่าดังเอียดเมื่อฉันก้าวเข้าไป ภาพตรงหน้าทำให้ฉันยืนนิ่งไปชั่วขณะ ลูกสาวนอนนิ่งดวงตาเบิกกว้างมองไปทางเพดาน มือของปู่ยังวางอยู่บนหน้าอกของเธออย่างแปลกประหลาด ฉันรู้สึกได้ถึงความหนาวแล่นผ่านแผ่นหลัง เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอกชัดเจนขึ้นทุกวินาที ฉันก้าวเข้าไปใกล้เตียงสั่นเบาๆตามจังหวะลมหายใจของใครบางคน ในวินาทีนั้นปู่เงยหน้าขึ้นมามองฉันช้าๆ สายตาของเขานิ่งสนิทแต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันได้กลิ่นยาหม่องลอยเข้าจมูกกลิ่นนั้นแรงจนรู้สึกเวียนหัว ลูกสาวกระพริบตาช้าๆแล้วพูดเสียงเบาแม่ ปู่เหนื่อย เสียงของเธอสั่นและมีน้ำตาคลอที่หางตา ฉันมองทั้งสองคนโดยไม่รู้จะพูดอะไร หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันชัดในหูตัวเอง ปู่ถอนหายใจยาวแล้วพูดเบาๆว่าพ่อแค่อยากช่วยหลานนวดหลัง แต่ในแววตานั้นมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก มือของฉันเริ่มสั่นเมื่อมองไปที่ผ้าห่มที่คลุมครึ่งตัวของลูก มีรอยขยับเล็กๆใต้ผ้าผืนนั้น เสียงนาฬิกายังคงดังต่อเนื่องในความเงียบที่กดดัน ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก และในวินาทีนั้นเองลูกสาวค่อยๆยกมือขึ้น ลูกสาวค่อยๆยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนกำลังลังเลว่าจะพูดหรือทำอะไรต่อ แสงไฟสีเหลืองอ่อนสะท้อนบนแก้มของเธอทำให้ฉันเห็นหยดน้ำตาไหลรินลงมา ฉันรีบเดินเข้าไปใกล้เตียงไม้ส่งเสียงเอียดอีกครั้งเมื่อฉันก้าวขึ้นไปนั่งข้างๆ หัวใจของฉันเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนในอก ลูก เกิดอะไรขึ้นเหรอฉันถามเบาๆแต่เสียงกลับสั่น ลูกสาวไม่ตอบเธอเพียงมองหน้าฉันด้วยสายตาที่สับสน ปู่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ปลายเตียงใบหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันสังเกตเห็นมือของเขายังวางอยู่ในตำแหน่งเดิม ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปจับแขนลูกแล้ว ดึงเธอเข้ามาหาฉัน เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะซบลงบนตักฉัน กลิ่นเหงื่อและกลิ่นยาหม่องปนกันอยู่ในอากาศ บรรยากาศในห้องดูอึดอัดราวกับอากาศถูกดูดออกไป เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนในความเงียบ ปู่พูดขึ้นด้วยเสียงแหบพร่าไม่ต้องกลัวพ่อแค่ นวดให้หลานเท่านั้น ฉันมองหน้าเขาพยายามหาคำตอบจากแววตานั้น แต่สายตาของปู่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันดูเหนื่อยดูเศร้าและมีบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ลูกสาวเงยหน้าขึ้นพูดเสียงเบาแม่ หนูเจ็บตรงหลัง ฉันมองไปที่หลังของเธอเห็นรอยแดงจางๆตรงสะบัก มันดูเหมือนรอยนิ้วมือที่กดแรงเกินไป ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามควบคุมเสียงให้คงที่ หนูนอนไม่สบายใช่ไหมลูก เธอพยักหน้าเบาๆแล้วเอาหน้าซบลงอีกครั้ง ปู่ลุกขึ้นช้าๆเดินไปหยิบผ้าขนหนูที่หัวเตียง พ่อจะเช็ดตัวให้หลานก่อนจะนอนเขาพูดเสียงเรียบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้ฉันรู้สึกระแวดระวังอย่างบอกไม่ถูก ฉันจับมือลูกไว้แน่นกว่าเดิมรู้สึกเหมือนต้องปกป้องเธอจากบางสิ่ง แสงไฟเริ่มกระพริบเบาๆเพราะหลอดเก่า เงาของเราทั้งสามทอดยาวบนผนังดูบิดเบี้ยวและแปลกตา ฉันลุกขึ้นยืนและพูดเสียงเข้มไม่เป็นไรหรอกพ่อเดี๋ยวฉันดูแลลูกเอง ปู่หยุดนิ่งหันมามองฉันด้วยสายตาแปลกๆ รอยย่นบนหน้าผากของเขาเด่นชัดในแสงไฟ เอ็งไม่ไว้ใจพ่อเหรอเขาถามช้าๆน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงแรงกดดัน ฉันเม้มปากแน่นไม่รู้จะตอบอย่างไร พ่อก็แค่ช่วยหลานเพราะเห็นมันตัวร้อน ฉันหันไปจับหน้าผากลูกสาวมันอุ่นจริงๆ แต่หัวใจฉันยังไม่สงบ หนูปวดตรงไหนอีกไหมลูก เธอส่ายหัวเบาๆแล้วพูดเสียงแผ่ว ปู่บอกให้หนูอดทน จะดีขึ้น คำพูดนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง อดทน กับอะไร ฉันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองปู่อีกครั้ง เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างเตียงถอนหายใจยาว หลานมันนอนตกหมอนพ่อแค่กดจุดให้เท่านั้น น้ำเสียงของเขาดูจริงใจแต่ฉันยังรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ฉันไม่พูดอะไรต่อเพียงพาลูกออกจากห้องอย่างระมัดระวัง เธอกอดฉันแน่นตลอดทางเดิน ไฟในทางเดินสลัวและมีเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆ เมื่อถึงห้องฉันพาเธอขึ้นเตียงของฉันเอง เธอยังไม่ยอมพูดอะไรเพิ่ม ฉันนั่งเงียบๆข้างเตียงมองหน้าเธอที่ค่อยๆหลับไป ใจของฉันเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย เสียงลมหายใจของลูกดังสม่ำเสมอขณะที่เสียงลมจากนอกหน้าต่างพัดผ่าน ฉันลุกขึ้นนั่งมองออกไปยังห้องของปู่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ไฟในห้องนั้นยังเปิดอยู่ เงาร่างของปู่ขยับไปมาอย่างช้าๆเหมือนกำลังจัดอะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกไม่สบายใจแต่ไม่กล้าเข้าไปอีก เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงฉันยังมองอยู่ตรงนั้น สุดท้ายไฟในห้องนั้นก็ดับลง ความเงียบปกคลุมไปทั่วบ้าน ฉันหลับตาพยายามไม่คิดอะไรแต่ภาพในหัวกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาลูกสาวตื่นสายกว่าปกติ เธอดูอ่อนเพลียและไม่พูดจาเหมือนเดิม ฉันถามว่าเมื่อคืนหนูนอนหลับสบายไหม เธอพยักหน้าเบาๆแต่ไม่สบตาฉัน ฉันรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดไป หลังอาหารเช้าปู่เดินเข้ามาหาเราที่โต๊ะ เมื่อคืนหลับดีไหมหลานเขาถามด้วยรอยยิ้ม ลูกสาวเพียงตอบสั้นๆค่ะ ปู่ยิ้มแล้วลูบหัวเธอเบาๆ เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าลง ฉันเห็นทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนราวกับเวลาหยุดนิ่ง มือของปู่หยุดกลางอากาศแล้วค่อยๆวางลงช้าๆ บรรยากาศในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาอีกครั้ง ฉันพยายามเปลี่ยนเรื่องพ่อจะออกไปตลาดเหรอคะวันนี้ ใช่เขาตอบเรียบๆแล้วเดินออกจากบ้านไป เมื่อเสียงประตูปิดลงฉันรีบหันมาหาลูก ลูก บอกแม่ได้ไหมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เธอนิ่งไปนานก่อนจะพูดช้าๆ ปู่ให้หนูถอดเสื้อเพราะบอกว่าจะนวดให้เร็วขึ้น หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ แล้วหนูรู้สึกยังไงตอนนั้น หนูไม่อยากทำแต่ปู่บอกว่าไม่เป็นไรแค่ไม่บอกแม่ก็พอ เสียงของเธอสั่นจนฉันต้องกอดไว้แน่น เลือดในกายฉันร้อนเผาเหมือนเดือดพล่าน ลูกไม่ต้องกลัวนะแม่อยู่ตรงนี้ ฉันพูดเบาๆพลางลูบผมเธอ เธอร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลเปื้อนแขนฉัน ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ปู่คือพ่อของฉันคนที่เลี้ยงฉันมา แต่สิ่งที่ลูกพูด มันไม่มีทางที่ฉันจะมองข้ามได้ ทั้งวันนั้นฉันแทบไม่พูดกับใคร ฉันพาลูกไปนั่งเล่นในสวนหลังบ้านเพื่อให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย แสงแดดยามบ่ายตกกระทบผิวเธออ่อนๆ เสียงนกร้องจากต้นมะม่วงด้านหลังบ้านดังแผ่วเบา แต่ในใจของฉันกลับปั่นป่วนเหมือนพายุ เย็นวันนั้นปู่กลับมาพร้อมของจากตลาด เขาทักลูกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซื้อขนมมาให้หลานนะเขายื่นถุงให้ ลูกมองของในมือเขาแต่ไม่รับ ไม่เป็นไรค่ะปู่หนูไม่อยากกิน ปู่หัวเราะเบาๆแล้ววางถุงไว้บนโต๊ะ แต่รอยยิ้มของเขาไม่เหมือนรอยยิ้มเดิมอีกแล้ว มันดูฝืนและเต็มไปด้วยความเงียบงันที่แปลกประหลาด ฉันเฝ้ามองเขาเดินเข้าห้องตัวเอง เสียงประตูปิดเบาๆแต่สะเทือนในใจฉันอย่างแรง คืนนั้นฉันนั่งคิดอยู่คนเดียวในครัว แสงไฟสีส้มจากหลอดเก่าทำให้เงาฉันทอดยาวบนพื้น ในหัวเวียนอยู่แต่คำถามเดียว ฉันควรทำยังไงดี เสียงฝนเริ่มตกเบาๆเคาะกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะ ฉันมองออกไปยังความมืดข้างนอก หัวใจเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ฉันรู้ว่าความจริงกำลังรออยู่ และมันจะไม่สามารถซ่อนต่อไปได้อีกนาน รุ่งเช้าฉันตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต ฉันเดินไปที่ห้องของปู่เสียงฝีเท้าของฉันดังบนพื้นไม้ มือสั่นเมื่อจะเคาะประตูแต่สุดท้ายก็ผลักเข้าไป ปู่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้มองรูปถ่ายเก่าของครอบครัว เขาเงยหน้ามามองฉันด้วยแววตาเหนื่อยล้า พ่อ ฉันเริ่มพูดแต่เสียงแทบไม่ออก เขาวางรูปลงบนโต๊ะเองจะถามเรื่องเมื่อคืนใช่ไหม ฉันพยักหน้า พ่อไม่ได้ตั้งใจให้มันดูแปลก พ่อแค่คิดถึงตอนเองยังเด็ก คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันเจ็บแปลบ แต่พ่อลูกของฉันไม่ใช่ฉัน เขาเงียบไปมองลงที่พื้น พ่อรู้ เขาพูดเบาๆน้ำเสียงสั่น พ่อแค่เหงา ฉันยืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอ ในห้องนั้นมีเพียงเสียงลมหายใจของเราสองคน และในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าของลูกสาวดังขึ้นจากทางเดิน เสียงฝีเท้าเบาๆของลูกสาวดังใกล้เข้ามาทีละก้าว ฉันหันไปมองเห็นเธอยืนอยู่หน้าประตูใบหน้าเรียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความลังเล เธอถือของเล่นชิ้นเล็กไว้ในมือตุ๊กตาหมีที่ปู่เคยให้ตั้งแต่ยังเล็ก บรรยากาศในห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสามคน ปู่เงยหน้าขึ้นมองหลานดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่อดหลับ หลานมาหาปู่เหรอเสียงของเขาเบาและสั่น ลูกไม่ตอบเพียงกอดตุ๊กตาแน่นขึ้นแล้วค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง ฉันมองตามทุกก้าวของเธอรู้สึกถึงความกลัวที่ยังไม่คลาย ปู่ยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะเอื้อมไปแตะไหล่เธอแต่ก็หยุดไว้กลางอากาศ เธอมองเขาตรงๆแล้วพูดเสียงเรียบปู่หนูกลัวตอนที่ปู่จับหนู คำพูดของเธอทำให้ห้องเงียบกริบในทันที ปู่ชะงักใบหน้าแข็งทื่อริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในร่างกาย ลูกพูดต่อปู่บอกว่าหนูไม่ต้องบอกแม่เพราะแม่จะโกรธปู่ เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ปู่หลบสายตาสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและละอาย พ่อ ฉันเรียกเบาๆแต่เสียงนั้นฟังดูห่างไกลเหลือเกิน เขาหลับตาสูดลมหายใจยาวแล้วพูดเบาๆพ่อแค่คิดถึงตอนที่เลี้ยงเองพ่อไม่ได้ตั้งใจให้มันผิดไปแบบนั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจแน่น ลูกสาวยืนอยู่ข้างๆฉันกำมือตุ๊กตาหมีแน่นจนข้อนิ้วขาว ปู่หนูไม่อยากให้นวดอีกหนูเจ็บ เสียงของเธอแผ่วแต่หนักแน่นพอจะทำให้ปู่ก้มหน้าลงทันที หยดน้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มของชายชรา เขาพูดเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ปู่ขอโทษ ปู่แค่เหงา ปู่คิดถึงวันที่ยังอุ้มเองอยู่ ฉันมองภาพนั้นน้ำตาเริ่มรื้นขึ้นในตา มันเป็นความรู้สึกที่ปนระหว่างความโกรธความสงสารและความเสียใจ พ่อรู้ไหมว่าสิ่งที่พ่อทำมันทำให้ลูกกลัวแค่ไหน ปู่ไม่ตอบมีเพียงเสียงสะอื้นแผ่วๆ ลูกสาวค่อยๆเดินไปหาปู่แล้วพูดเสียงเบา ปู่หนูยังรักปู่แต่หนูไม่อยากให้ปู่ทำแบบนั้นอีก คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่เจ็บลึก ปู่เงยหน้าขึ้นช้าๆน้ำตาเปื้อนเต็มใบหน้า ปู่สัญญา จะไม่แตะต้องอีกปู่จะไม่เข้าใกล้ตอนหลานนอน เขาพูดพลางยกมือไหว้ทั้งฉันและหลานดวงตาเต็มไปด้วยความละอาย ฉันยืนมองอยู่อย่างนิ่งๆจิตใจเต็มไปด้วยเสียงโต้เถียงภายใน ระหว่างความรักของลูกกับความผูกพันของลูกกับพ่อ ลูกสาวหันมาหาฉันดวงตาเปียกชื้นแม่เราย้ายห้องได้ไหมหนูกลัวตอนกลางคืน ฉันพยักหน้ากอดเธอแน่น ได้ลูกแม่จะอยู่กับหนูเอง ปู่ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นมองเราด้วยสายตาเศร้า หลังจากนั้นฉันพาลูกออกจากห้องทิ้งให้ปู่นั่งอยู่ลำพัง ระหว่างเดินไปตามทางเดินฉันได้ยินเสียงฝีเท้าปู่เดินช้าๆอยู่ข้างหลัง แต่เขาไม่ได้พูดอะไร คืนนั้นฉันย้ายเตียงลูกมานอนในห้องเดียวกับฉัน เธอหลับยากพลิกตัวไปมาหลายครั้ง ฉันลูบผมเธอเบาๆพยายามปลอบให้สงบลง ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่ตรงนี้ เธอจับมือฉันไว้แน่นเหมือนกลัวว่าฉันจะหายไป แสงไฟจากระเบียงลอดเข้ามาในห้องทำให้เห็นเงาเล็กๆของเธอข้างเตียง ฉันนั่งเฝ้าเธอจนหลับ ข้างนอกมีเสียงจักจั่นร้องประสานกับเสียงลมเบาๆ แต่ในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยเสียงคำถามที่ไม่สิ้นสุด ฉันควรทำยังไงกับพ่อดี วันต่อมาปู่ไม่ออกจากห้องเลย ฉันได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับเสียงตู้ถูกเปิดปิด บางครั้งเสียงไอแผ่วๆดังออกมา ลูกสาวไม่กล้าเดินผ่านหน้าห้องนั้นอีก เธอจับชายเสื้อฉันแน่นทุกครั้งที่ต้องผ่านทางเดิน แม่ปู่จะโกรธไหมที่หนูพูดแบบนั้น ไม่หรอกลูกปู่ต้องเข้าใจ ฉันตอบแต่เสียงตัวเองสั่นเล็กน้อย ในใจลึกๆฉันไม่แน่ใจเลยว่าพ่อจะเข้าใจจริงไหม ตกเย็นฉันเคาะประตูห้องพ่อ ไม่มีเสียงตอบ ฉันเปิดเข้าไปเห็นเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมมองออกไปนอกหน้าต่าง บนโต๊ะมีถ้วยชาที่เย็นชืดและรูปถ่ายเก่าของแม่ฉันวางอยู่ เขาไม่ได้หันมามองฉัน พ่อ ฉันเรียกเบาๆ เขาพูดขึ้นช้าๆ พ่อเสียใจที่ทำให้หลานกลัวพ่อไม่คิดว่าความใกล้ชิดจะกลายเป็นความผิด น้ำเสียงของเขาอ่อนแรงเหมือนคนที่ยอมแพ้กับทุกสิ่ง ฉันยืนฟังเงียบๆใจสั่นจนพูดไม่ออก พ่อรู้ว่าพ่อแก่แล้วบางทีพ่อก็อยู่ในโลกเก่าของตัวเองมากเกินไป เขาหันมามองดวงตานั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เอ็งไม่ต้องให้อภัยพ่อก็ได้แค่ดูแลหลานให้ดี ฉันมองเขานิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พ่อ ฉันไม่เกลียดพ่อนะแต่ฉันต้องปกป้องลูก เขาพยักหน้าเบาๆพ่อเข้าใจ บรรยากาศในห้องเงียบงันเหมือนเวลาหยุดหมุน เสียงลมหายใจของเราสองคนดังสลับกันในความเงียบ ปู่ยกมือขึ้นลูบหน้าเบาๆก่อนจะพูดว่าพ่อจะย้ายไปนอนห้องเก็บของเองจะได้ไม่รบกวนหลาน ฉันอยากห้ามแต่พูดไม่ออก เขาลุกขึ้นช้าๆเดินไปหยิบหมอนกับผ้าห่ม ทุกก้าวของเขาดูหนักและช้าเหมือนคนหมดแรง ฉันได้แต่ยืนมองแผ่นหลังที่เคยแข็งแรงของพ่อค่อยๆหายไปในเงามืดของทางเดิน ลูกสาวโผล่ออกมาจากห้องมองตามปู่ที่เดินผ่าน ปู่จะไปไหนเหรอแม่ ปู่แค่อยากนอนคนเดียวคืนนี้ลูก เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าแม่ปู่ร้องไห้เหรอ ฉันก้มลงกอดเธอแน่นใช่ลูก เพราะปู่เสียใจ คืนนั้นทั้งบ้านเงียบมาก มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างและเสียงหรีดริ่งข้างนอก ฉันนอนไม่หลับอีกครั้ง ภาพใบหน้าของพ่อและน้ำตาของลูกวนอยู่ในหัว ความทรงจำระหว่างพ่อกับฉันผุดขึ้นทีละภาพ วันที่เขาสอนปั่นจักรยานวันที่พาไปโรงเรียนวันที่รออยู่หน้าบ้านตอนฝนตก แต่ภาพเหล่านั้นกลับถูกทับด้วยความรู้สึกแปลกแยกที่เพิ่งเกิดขึ้น รุ่งเช้าฉันตื่นขึ้นมาเห็นลูกนั่งเล่นอยู่กับตุ๊กตาหมีตัวเดิม เธอดูเงียบแต่สีหน้าสงบขึ้นเล็กน้อย แม่เมื่อวานหนูฝันว่าปู่ยิ้มให้ ฉันยิ้มบางๆ ดีแล้วลูกบางทีปู่อาจอยากให้เรายิ้มได้อีกครั้ง หลังอาหารเช้าฉันไปเคาะประตูห้องเก็บของที่ปู่ย้ายไป ไม่มีเสียงตอบ ฉันเปิดเข้าไปเห็นเขาหลับอยู่บนฟูกเก่าในมุมห้อง แสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างมาพาดบนใบหน้าเขา ฉันยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะปิดประตูเบาๆ ตอนบ่ายลูกสาวเดินมาหาฉันแล้วพูดเบาๆ แม่หนูอยากบอกปู่ว่าหนูไม่โกรธแล้ว ฉันยิ้มจางๆ ได้สิลูกเดี๋ยวเราไปด้วยกัน เราสองคนเดินไปที่ห้องเก็บของ เมื่อเปิดประตูปู่กำลังต้มชาอยู่ในกาตัวเล็ก เขาหันมามองแล้วพูดเสียงเบาหลานมาเหรอ ลูกยิ้มบางๆ ข้าปู่หนูไม่โกรธแล้วนะหนูอยากให้ปู่ยิ้มอีก ปู่ชะงักน้ำตาเริ่มเอ่ออีกครั้ง เขาก้มลงกอดหลานเบาๆ ขอบใจนะหลานปู่จะไม่ลืมคำของหนูเลย ฉันยืนมองภาพนั้นรู้สึกถึงบางสิ่งในใจที่ค่อยๆคคลายออก แม้ความสัมพันธ์นี้จะไม่เหมือนเดิมอีก แต่ความเข้าใจเริ่มกลับมาแทนที่ความกลัว และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่า บางครั้งความเสียใจที่ยอมรับได้ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาใจทั้งสองรุ่น ฉันมองภาพตรงหน้าอยู่นาน แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าเข้ามา ฝุ่นในอากาศลอยวนเป็นประกายเล็กๆเหมือนเกล็ดแสงทอง เสียงน้ำเดือดในกาชาดังปุดๆเบาๆในความเงียบ ปู่ยังคงกอดหลานไว้แน่นอย่างแผ่วเบา ลูกสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มจางๆพร้อมพูดว่า ปู่หนูอยากกินชาด้วย ปู่หัวเราะเบาๆครั้งแรกในรอบหลายวัน ได้สิหลานปู่จะชงให้หวานนิดๆแบบที่หลานชอบ ฉันนั่งลงข้างพวกเขามองมือสั่นๆของปู่ตักน้ำชาใส่ถ้วยเล็ก กลิ่นชาหอมอบอวลไปทั่วห้อง กลิ่นนั้นชวนให้นึกถึงวัยเด็กของฉันวันที่พ่อเคยชงชาให้ทุกเช้า เสียงช้อนกระทบถ้วยดังกริกเบาๆในจังหวะที่อบอุ่น ปู่ยื่นถ้วยชาให้หลานด้วยมือที่ยังสั่น ดื่มสิหลานจะได้หายกลัว ลูกสาวรับถ้วยชาไว้สองมือยกขึ้นดื่มอย่างระมัดระวัง ไอร้อนจากถ้วยลอยขึ้นกระทบแก้มเธอ เธอยิ้มบางๆแล้วพูดชาหวานดีค่ะปู่ ปู่ยิ้มกลับดวงตาที่เคยหม่นเริ่มมีแสงอีกครั้ง ดีแล้วถ้าหลานชอบปู่จะชงให้ทุกวันเลย ฉันมองภาพนั้นความรู้สึกในใจปะปนระหว่างความอบอุ่นกับความเจ็บ ฉันรู้ว่าความเชื่อใจที่แตกไปแล้วอาจไม่มีวันกลับมาทั้งหมด แต่บางครั้งแค่ได้เห็นคนที่เรารักเริ่มกลับมามีแววตาที่อ่อนโยนก็เพียงพอแล้ว เวลาผ่านไปสักพักปู่พูดเสียงเบา เอ็งจำได้ไหมตอนเอ็งอายุเท่าหลานพ่อเคยอุ้มเอ็งไว้แบบนี้ ฉันพยักหน้าความทรงจำเก่าไหลกลับมาเหมือนภาพในฝัน จำได้ค่ะพ่อเคยอุ้มฉันตอนกลัวฟ้าร้อง เขายิ้มจางๆ ใช่ตอนนั้นเอ็งร้องไห้หนักมากพ่อก็แค่กอดไว้แน่นๆ ลูกสาวหัวเราะเบาๆ แม่ก็เคยร้องไห้เหรอคะ ฉันหัวเราะตาม เคยสิลูกแม่ก็เคยกลัวเหมือนหนูนี่แหละ ปู่ยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย คนเราทุกคนเคยกลัวทั้งนั้นแต่สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้ความกลัวกลืนหัวใจ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ฉันเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดเบาๆพ่อฉันดีใจที่พ่อยังอยากพูดยังอยากเข้าใจ เขาพยักหน้าพ่ออาจช้าไปหน่อยแต่พ่ออยากใช้เวลาที่เหลือให้ดีที่สุด ลูกสาวเอนหัวพิงไหล่ปู่เบาๆ ปู่หนูไม่กลัวแล้ว เสียงเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่นจนหัวใจฉันอบอุ่น ปู่ยกมือลูบหัวหลานเบาๆสีหน้าเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากนั้นเรานั่งเงียบอยู่ด้วยกัน เสียงนาฬิกาเก่าในห้องดังเป็นจังหวะคงที่ ข้างนอกลมพัดใบไม้ไหวเสียงนกกระจิบร้องขานรับ ทุกอย่างดูสงบอย่างแปลกประหลาด เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนแดดเริ่มอ่อนลง ลูกสาวลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง แม่ดูสิพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว แสงสีส้มกระทบใบหน้าเธอส่องให้เห็นรอยยิ้มสดใส ปู่มองภาพนั้นแล้วถอนหายใจเบาๆ แสงแบบนี้สวยเหมือนตอนที่เอ็งยังเด็กเลย ฉันพยักหน้ายิ้มบางๆ ใช่ค่ะพ่อมันเหมือนวันเก่าๆกลับมาอีกครั้ง ปู่หัวเราะในลำคอแค่ได้เห็นหลานยิ้มพ่อก็รู้สึกเบาในใจมากแล้ว ฉันมองเขานิ่งความอบอุ่นบางอย่างแผ่ซ่าในอก หลังจากวันนั้นบรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย ปู่ไม่เข้าไปในห้องลูกอีกเลย แต่ทุกเช้าเขาจะวางขนมเล็กๆไว้หน้าห้องเธอ บางวันเป็นกล้วยปิ้งบางวันเป็นขนมปังปิ้งทาแยม ลูกจะตื่นมาพร้อมรอยยิ้มแล้วพูด แม่ปู่วางขนมไว้อีกแล้ว ฉันยิ้มตอบใช่ลูกปู่อาจอยากขอโทษด้วยวิธีของเขา เธอจะหยิบขนมขึ้นมากินแล้วเดินไปเคาะห้องปู่ ขอบคุณค่ะปู่หนูชอบมากเลย เสียงนั้นสดใสและจริงใจ ปู่มักตอบกลับด้วยเสียงเบาดีแล้วหลานปู่จะทำให้ทุกวันเลยนะ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ลูกเริ่มกลับมาหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเธอก้องไปทั่วบ้านเหมือนเสียงเดิมที่ฉันคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก บางเย็นปู่จะนั่งรดน้ำต้นไม้ที่สวนหลังบ้าน ลูกจะวิ่งไปช่วยถือบัวรดน้ำ ทั้งคู่คุยกันเรื่องดอกไม้เรื่องผีเสื้อเรื่องเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ปู่เพาะ ฉันยืนมองจากระเบียงรู้สึกเหมือนบ้านเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วันหนึ่งลูกหันมาพูดกับฉัน แม่ปู่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะปู่พูดน้อยลงแต่ใจดีขึ้นมากเลย ฉันพยักหน้าใช่ลูกบางครั้งคนเราต้องผ่านความผิดพลาดถึงจะเข้าใจหัวใจตัวเอง ลูกยิ้มแล้วพูดเบาๆหนูดีใจที่เราไม่ได้หนีไปจากบ้านนี้ คืนนั้นปู่เรียกฉันไปคุยในห้องเก็บของ เขาวางสมุดเก่าหนึ่งเล่มไว้บนโต๊ะ พ่ออยากให้เอ็งเก็บไว้เขาพูดเสียงเรียบ ฉันเปิดดูเห็นรูปถ่ายเก่าของฉันตอนเด็กและจดหมายที่เขาเขียนถึงแม่ ในนั้นมีบันทึกสั้นๆหลายหน้าเขียนด้วยลายมือสั่นๆ พ่อเขียนไว้นานแล้วตอนเอ็งเพิ่งมีลูกพ่อกลัววันหนึ่งจะลืมว่าความอบอุ่นคืออะไร ฉันพลิกอ่านไปทีละหน้าจนมาถึงประโยคสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งพ่อทำให้ใครเจ็บให้รู้ไว้ว่าพ่อเสียใจจริงๆ ฉันเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอพ่อ เขายิ้มบางๆ อย่าเสียใจแทนพ่อเลยแค่ดูแลหลานให้โตเป็นคนดีพ่อก็พอใจแล้ว ฉันพยักหน้าพ่อทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องใหญ่ในชีวิตเรื่องของการให้อภัย เขาหัวเราะเบาๆ บางทีการให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อปลดปล่อยหัวใจของตัวเอง ฉันยิ้มทั้งน้ำตา หลังจากนั้นทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น ลูกเริ่มไปโรงเรียนอย่างร่าเริง ปู่กลายเป็นคนเงียบสงบใช้เวลาส่วนใหญ่ปลูกผักและรดน้ำต้นไม้ บางวันเขาจะชงชามาให้ฉันแล้วพูดเบาๆ พ่อดีใจที่ยังได้อยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันตอบกลับทุกครั้งเราก็ดีใจที่พ่อยังอยู่ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ลูกสาวนั่งข้างปู่บนม้านั่งไม้ เสียงจักจั่นร้องระงมท่ามกลางแสงสีทอง ปู่พูดกับหลานเบาๆ จำไว้นะหลานถ้าเราทำผิดต้องกล้าขอโทษแล้วอย่าทำอีก ลูกพยักหน้าหนูจะจำไว้ค่ะปู่ ฉันยืนมองภาพนั้นจากในบ้านหัวใจเต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์ แต่เพราะฉันรู้ว่า ความรักแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะยอมรับความผิดและสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาจากมัน คืนนั้นฉันเข้านอนพร้อมรอยยิ้ม ลูกนอนข้างๆจับมือตุ๊กตาหมีไว้แน่น ข้างนอกเสียงลมพัดใบไม้ไหวอย่างอ่อนโยน และในห้องข้างๆปู่ยังไม่หลับ เขานั่งจิบชามองรูปครอบครัวที่วางอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเขาสงบและในดวงตานั้น มีเพียงความสว่างที่เรียกว่าการให้อภัย เย็นวันหนึ่งท้องฟ้าทอแสงสีส้มอบอุ่นเหนือหลังคาบ้าน ลมพัดเบาๆกลิ่นดินหลังฝนลอยอบอวลไปทั่วสวนหลังบ้าน ปู่นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ตัวเดิมมือถือแก้วชาร้อนมองหลานสาวที่กำลังรดน้ำต้นไม้ด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วบ้านเหมือนบทเพลงของความสงบที่หายไปนานกลับมาอีกครั้ง ฉันยืนอยู่ที่ประตูมองภาพทั้งสองคนในแสงเย็นนั้นหัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น ปู่หันมามองฉันแล้วพยักหน้าเบาๆสายตาเขาอ่อนโยนและนิ่งสงบ ขอบใจนะลูกที่ไม่ตัดพ่อออกจากชีวิตเขาพูดเสียงแผ่วแต่มั่นคง ฉันยิ้มจางๆ พ่อยังเป็นพ่อเสมอ แค่ตอนนี้เราทุกคนเรียนรู้จากกันมากขึ้น เขาหัวเราะเบาๆใช่ บางทีความผิดพลาดก็สอนให้คนแก่เข้าใจคำว่ารักอีกแบบหนึ่ง ลูกสาววิ่งเข้ามากอดปู่จากด้านหลังปู่หนูรักปู่ที่สุดเลย ปู่หัวเราะดวงตาเปียกชื้นแต่เต็มไปด้วยความสุข ปู่ก็รักหลานที่สุด ฉันเดินเข้าไปนั่งข้างๆทั้งคู่แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านใบไม้ทอเป็นลายอ่อนบนพื้นไม้เก่า บ้านหลังเล็กที่เคยเงียบเหงากลับอบอวลด้วยความอบอุ่นอีกครั้ง ไม่มีใครลืมอดีตแต่ทุกคนเลือกจะไม่ให้มันทำร้ายปัจจุบัน ฉันมองพ่อกับลูกยิ้มทั้งน้ำตา บางครั้งการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้สึกต่อกันได้ ในตอนนั้นเองฉันรู้ว่า ความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่มันงอกงามขึ้นใหม่ด้วยความเข้าใจความรักและการให้อภัยที่แท้จริง และนั่นคือความสงบงามที่สุดที่หัวใจของคนเป็นแม่ และคนเป็นลูกจะขอให้คงอยู่ตลอดไป